เปิดซับศัพท์เกาหลี by ดูซีรีส์ให้ซีเรียสวันนี้ขอเสนอคำว่า ออริชิน ต้องขอออกตัวก่อนว่าพัดหยุดดูซีรีส์ไปนานมาก บวกกับเพิ่งเริ่มเรียนภาษาเกาหลีได้ไม่กี่ปี ทำให้ตอนกลับมาดูซีรีส์อีกครั้งน่าจะประมาณช่วงปลายปี สองพันยี่สิบ ค่ะ เลยเริ่มสังเกตคำศัพท์ต่างๆที่ปรากฏในซีรีส์มากขึ้นเพื่อฝึกการฟังและเก็บสะสมคำศัพท์นะคะ อย่างคำว่า ออริชิน
어르신, 학교 다녀왔습니다.
พัดได้ยินแบบชัดๆ ครั้งแรกจากทีเซอร์ซีรีส์เรื่อง My Roommate is a Kumiho ครั้งแรกที่ได้ยินก็สงสัยค่ะ ว่าคำนี้แปลว่าอะไร ใช้กับใคร จนต้องไปถามคุณครูสอนภาษาเกาหลีมานะคะ ซึ่งคุณครูก็บอกว่า ออริชิน เป็นคำที่ใช้เรียกผู้สูงอายุของเกาหลีนะคะ ซึ่งก็แปลว่าคุณผู้เฒ่า ซึ่งเป็นการใช้เรียกแบบไม่ระบุเพศค่ะ เนื่องจากในซีรีส์ My Roommate is a Kumiho ชินอูยอ พระเอกของเรื่องนะคะ เป็นจิ้งจอกเก้าหางที่มีอายุ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ปี เลยทำให้นางเอกของเราที่ชื่อว่าอีดำเนี่ย ต้องคิดหาคำเรียกชินอูยอค่ะ เพราะว่าเขาทั้งสองคนเนี่ยมีอายุห่างกันมากถึง เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ปี เพราะแม้จะเป็นซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ แต่การเรียกคนที่สูงอายุกว่าด้วยคำที่เหมาะสม ก็เป็นเรื่องปกติของคนเกาหลี อย่างที่หลายคนรู้กันว่าเรื่องลำดับอาวุโสในสังคมเกาหลีเนี่ยก็ยังคงมีอยู่ แล้วก็มีแฝงอยู่ในซีรีส์ทุกเรื่องด้วย ทีนี้ในทีเซอร์ของซีรีส์ My Roommate is a Kumiho ก่อนที่จะได้เป็นคำว่า ออริชิน มา นางเอกของเรื่องหรืออีดำเนี่ยก็ยังได้เสนอคำเรียกอื่นด้วย ก็คือคำว่า ฮาร์มีโฮ ซึ่งคำว่า ฮาร์มีโฮ เป็นการผสมกันระหว่างคำว่า ฮาราโบจี ที่หมายถึงคุณปู่ และคูมิโฮ ที่หมายถึงจิ้งจอกเก้าหาง เมื่อนำมารวมกันเป็น ฮาร์มีโฮ จึงมีความหมายว่าคุณเฒ่าจิ้งจอกค่ะ แต่ทีนี้คำนี้ก็ดูเป็นคำที่ชินอุยอจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ สุดท้ายก็เลยมาลงตัวที่คำว่า ออริชิน ค่ะ ส่วนที่บอกว่า ออริชิน เป็นคำเรียกผู้สูงอายุที่ไม่ระบุเพศ เพราะส่วนใหญ่ หลายๆคนน่าจะคุ้นชินกับคำที่ใช้เรียกผู้สูงอายุอย่างคำว่า ฮาราโบจิ ฮาราโบจิ ที่มีความหมายว่าคุณปู่ ที่ถ้าใครดูในซีรีส์ไดบิเลล่าก็น่าจะได้ยินคำนี้กันอยู่บ่อยๆนะคะ
할아버지.
หรือคำว่า ฮาร์โมนี ฮาร์โมนี ที่มีความหมายว่าคุณย่า คำนี้ก็ปรากฏอยู่บ่อยๆในซีรีส์ตอนนี้ที่กำลังออนแอร์อยู่เหมือนกันนะคะ ก็คือ Racket Boys
할머니, 멍멍이 이름 뭐예요?
เปิดซับศัพท์เกาหลี by ดูซีรีส์ให้ซีเรียสวันนี้ เลยขอหยิบยกคำเรียกผู้สูงอายุ สาม คำ อย่าง ออริชิน ฮาราโบจี ฮาร์โมนี และแถมคำว่าคูมิโฮมาแบ่งปันกับทุกคนค่ะ ถ้าใครมีคำเรียกไหนที่เคยได้ยินนอกเหนือจากนี้ ก็มาแชร์กันได้ในคอมเมนต์ YouTube เลยนะคะ ฝากติดตามเปิดซับศัพท์เกาหลี by ดูซีรีส์ให้ซีเรียส ทุกวันจันทร์และวันศุกร์ผ่านช่องทาง YouTube The Standard Podcast และ Podcast Player ทุกแพลตฟอร์มด้วยนะคะ เพราะทุกซับมีศัพท์น่ารู้เสมอ อันยอง